เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ใน เอส ที Bucket Battle Fun Reboot นะครับผมและวันนี้เราจะกลับมาแบบนี้กันอีกแล้วนะครับผม เพราะยังเหลือตัวละครที่เรายังไม่รีวิวนั้นก็คือเจ้า Titan ClockMan นะผม แล้วก็ skin ระดับรีไออะไรวะ Legendary นะครับผมอยู่ประมาณสามตัวนะ ซึ่ง Titan ClockMan ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะผมรอบนึงนะไปดูกันได้นะแต่วันนี้จะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งเผื่อเขามี skill ใหม่หรือว่าเออไม่ใช่เปิดตัวใหม่นะผมเจ้า Titan ClockMan นะอยู่ตรงนี้นะผม skill ไม่รู้ว่ามีเพิ่มบ้างแต่ก็ยังเยอะเหมือนเดิมผม Q Y Unlock Cannon แล้วก็มี G แล้วก็มี E อะไรเต็มหมดเลยผมมี Passive ด้วย Passive เขาน่าจะเป็นอะไรสักอย่างที่ผมยังไม่รู้นะ What? โอเคครับผมประมาณนี้ส่วนอีกตัวหนึ่งเราจะมารีวิว Titan Cameraman นะผม เพราะว่ายังเหลืออีกสองร่างผมรีวิวนะร่างปืนพิษกับร่างปืนเลื่อยนะผมเห็นเขาบอกว่ามันสามารถเอาเลื่อยมาได้นะ ส่วนในเกมเอ Legendary skin แรกที่เรารีวิววันนี้ก็เป็นของเจ้า Speaker ตัวนี้ผม Large Speakerman ตัวนี้นะ skin Legendary อันไหนวะ อันนี้นะครับผมรู้สึกจะมี skill เพิ่มนะ เดี๋ยวก็ไป skin Mini Titan อีกด้วยนะผม เดี๋ยวไปเริ่มรีวิวเลยดีกว่านะ ส่วนวิธีแลกเจ้า Titan ClockMan มาแลกได้ตรงนี้ครับผม ตรงเจ้านาฬิกาตรงนี้นี่เลยยี่สิบสี่ Spider Clock ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผม บวกอีกห้าพัน point แล้วก็มาแลกเขาได้แล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันดีกว่านะผมไปมาผม skin เขาก็ประมาณนี้นะโมเดลเปลี่ยนไปเยอะเลยนะผมมีลำโพงติดมาเพิ่มนิดนึงด้วยท่า Q เป็นการพุ่ง jetpack นะผม เอามือมากัดหน้าแล้วก็พุ่งใส่นะ แล้วก็มีท่าต่อย combo ด้วยผม ท่า skill ต่อย combo นะอีต่อไปท่าอะไรต่อท่าปล่อยคลื่นเสียงครับผม แต่ยืนนิ่งนะ ขยับไม่ได้ครับผมเป็นการปล่อยคลื่นเสียงจากลำโพงนะ มีอะไรอีกไหมท่า T นี่ combo เหมือนเดิมต่อย combo ท่า T อันนี้ท่า dance ชนนะผม ลองกด T ดิท่า T เป็นการทุบพื้นนะผม ทุบพื้นใส่ศัตรูนะ ถ้า Y เป็นปล่อยคลื่นเสียงแบบ shockwave ผมแบบแป๊บหนึ่งนะ มีอะไรอีกไหม มีท่าคว้ามอนนะครับผม ต้องมีมอนนะน่าจะจับศัตรูแล้วก็เฟี้ยงได้ครับผม แล้วก็มีท่าบล็อก หมดแล้วครับผม skill มีแค่นี้นะ มีเยอะอยู่เนี่ย Q E R T F G ครับผมเยอะอยู่ เดี๋ยวลองมอนมาหนึ่งตัว เอาเจ้าโพลิสมาครับผม เดี๋ยวผมจะลองหยิบดูนะ ขอลองท่าหยิบหน่อย เอเจ้าตัว Big Titan หรือว่าตัว Large ทุกตัวมีท่าหยิบหมดนะครับผม ท่าหยิบตัวเล็บแล้วก็เฟี้ยง มาใกล้นี่กด G นะผม ปุ๊บ เรียบร้อยทุกตัวมีท่าเวียงไปเรียบร้อยแตกทีเดียวแตกเลยผมตัวเล็ก ประมาณนี้ผม skill ของเอ skin Legendary ของ Large Speakerman ตัวนี้นะ ก็เยอะดีครับผม ก็เท่ใช้ได้เลยนะตัวนี้ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันนะผม ตัวต่อไปเป็นเจ้าอัปเกรด Titan Cameraman นะผม แขนผมขาดละ เดี๋ยวผมจะลองเอาตัวเลื่อยออกมานะ แล้วก็หยิบแขนนะผม เพราะมันหยิบแขนได้เหลืออีกสองร่างเจ้าตัวนี้มั้ง G ซอเหรอ น่าจะเออ G ซอได้มั้งลอง spawn มาดูครับผม มา นี่ผมมาแล้ว ดูที่หยิบแขนยังไง มาดูกันนะผม หยิบแขน ไหนมีให้หยิบไหมโอ้ยมีครับผมนี่ไง กดหยิบได้นะเป็นเครื่องหมายทับไหนลองหยิบดู จริงด้วยผมได้มาแล้วนี่หยิบแขนออกมาเลยจากมอนแล้วมอนก็ตายไปเลยนะผม งอได้เลื่อยมาครับผม มี skill เพิ่มไหมไม่มีนะ มีแค่เอาเลื่อยมาติดศัตรูเอ้ยติดแขนข้างที่ขาดไปนะผมแล้วก็ใช้ฟันได้นะ skill เพิ่มไม่มีนะผม ที่เหลือเหมือนเดิม skill เหมือนเดิมผมเพิ่มเลื่อยมาเฉยนะ <laughs> หยิบเลื่อยมาฟันศัตรูครับผมเหมือนแอนิเมชันเป๊ะ ต่อไปก็น่าจะเป็นร่างพิษนะผม ของซื้อได้ไหมเนี่ยเหมือนจะซื้อโล่ไม่ได้นะสี่พันห้า เพราะว่าเป็นแขนขาดไปแล้วถือโล่ไม่ได้ ซื้อ jetpack ได้ไหมยังซื้อ jetpack ได้เปล่าวะยังซื้อได้อยู่นะผม jetpack แค่นี้ครับผมร่างเลื่อยมีแค่นี้แหละ เดี๋ยวไปดูร่างพิษกันต่อนะผม มาผมได้แล้วร่างพิษ เหมือนจะเจอจากเจ้าตัวเอซิดตัวนี้นะผมตัวเฮลิคอปเตอร์นะที่มันยิงพิษออกมาเนี่ย เข้าไปหยิบแขนเนี่ยผมมีไงมีที่หยิบจริงด้วย กดหยิบเลยอี บอลหยิบแขนมาปุ๊บตายเลยไหมมอน เอาไม่ตายด้วยหันมาหน้ามามองด้วย ตายซะต่อยไปปุ๊บหนึ่งพันไม่ตายอีก เหมือนได้ skill มาใหม่ยิงพิษเพิ่มได้นะผมยิงปืนพิษได้นะปืนพิษ ถ้าเลื่อยใช้ฟันนะผม ถ้าเป็นปืนใช้ยิงเดียวนะ ประมาณนี้ครับผมเจ้าอัปเกรดทางลาแมนนะ ก็คือเหลืออีกสองไลน์ผมรีวิวครบแล้วนะผมไม่ได้มีอะไรเพิ่มมาได้ตัวนี้ น่าจะหมดแล้วแหละใช่ไหม มีแค่เลื่อยกับปืนพิษนะผมที่เพิ่มเข้ามานะ เดี๋ยวไปดู skin Legendary อีกสองตัวกันดีกว่าผมไป skin ไอตัวแรกผม Mini Titan นะ เป็นของ ที วี Man นะผมเป็น skin ไททันเอออัปเกรดทัน <laughs> ไม่ใช่อัปเกรดดิ เป็นท่าน ที วี Man นะผม ขนาดมินินะตัวเล็ก เดี๋ยวเริ่มรีวิวกันดีกว่าผมโมเดลประมาณไหน นี่เข้ามาใน map ผม ที วี Man ร่าง Mini Titan โอ้โมเดลก็เหมือนไททันเปเลยนะผมมี jetpack ข้างหลังนะ แล้วก็มีกรงเล็บ skill ก็เหมือนเดิมไหมมีท่าเพิ่มเปล่า ปล่อยคลื่นสีม่วงผมสะกดจิตท่าต่อยเหมือนเดิมนะแต่เป็นการใช้หมัดมีท่า teleport เหมือนเดิม ถ้าร่างแรกใช้มีดนะผม อันนี้ใช้กรงเล็บ มีท่าปล่อย red screen เหมือนเดิมนะผม งอมีอะไรอีกไหมเหลือจะหมดแล้ว น่าจะหมดแล้วผม skill เพิ่มมาได้เป็น red screen นะจากที่ดู มีแค่นี้ครับผม skill ของ Mini Titan ที วี Man นะ ตัวนี้ เดี๋ยว patch หน้าก็มีร่างอัปเกรดแล้วผมอัปเกรดท่าน ที วี Man นะ patch หน้า เดี๋ยวก็มาแล้วผมมีดาบด้วยอย่างเท่ร่างใหม่ รอเลยครับผม เดี๋ยวไปดู Mini Titan ตัวต่อไปกันนะผม ต่อไปเป็นไทเป็นของ Speaker Man นะผมเป็น Titan Speaker ขนาดมินินะ อยู่ใน skin ของ Speaker Man นะผม Speaker Man ปกติมีแค่ skin ไอ skill heal กับต่อยนะผมมาดูว่าใส่ skin ไปแล้วจะมี skill อะไรเพิ่มมาบ้าง เป็น Mini Titan งอโมเดลก็เป็นไททันเลยนะผมแต่ขนาดเล็กเฉยๆนะ เดี๋ยวไปลอง skill กันนะผม เริ่มจาก skill Q มีไหม เหมือนจะไม่มีเอามีครับผมเป็นการ Heavy Punch นะต่อยแบบ Heavy Punch ถ้า E ไม่มีนะถ้า R ไม่มีครับผมมีท่าต่อยแล้วก็ท่าไวฮิวเหมือนเดิมนะ มีท่าไวฮิวเหมือนเดิม แล้วก็มี skill ปล่อยคลื่นเสียงเพิ่มเข้ามาครับผมท่า F นะ มีอะไรอีกไหม หมดแล้วครับผม skill ที่เพิ่มเข้ามานะ มันจะปล่อยคลื่นเสียงได้ครับผม แล้วก็มี Heavy Punch ก็มานี้ผม skill ของ Mini Titan Speaker Man นะร่างไททัน เป็น skin ของ Speaker Man นะผม rate ออกก็กลางๆนะ ไปสุ่มกันได้ผมเกมนี้ ก็เกลือเหมือนกันแหละ rate ต่อไปเป็น skin โมโหลากาของเจ้า Cameraman นะผมร่างคิริโตะนะคิริโตะผมบาวพังเจอร์ร่างมีสองดาบแล้ว ความจริงผมเคยรีวิวไปแล้วนะ skin นี้ ก็คือความสามารถพิเศษเพิ่มมาคือเขาฮิวเลือดตัวเองได้ครับผม ส่วน skill เหมือนเดิมนะ ผมเคยรีวิวไปแล้วว่าผมมาลองทดสอบไปเฉยว่ามันเปลี่ยนอะไรไปเปล่า มันจะไม่เปลี่ยนนะผม ยังเป็นโมโหลากาเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวทดสอบไปดูผมลอง summon มอนออกมานะ แล้วโจมตีผม แล้วดูที่บอลอดเลือดเรานะ มี summon ตัวระเบิดมาผม ให้มันระเบิดใส่เรา คือทำให้เขาถึกมากผมถึงเลือดจะไม่เยอะนะ แต่นอกจากจะโดน one shot นะผมก็ skill heal ก็ไม่มีประโยชน์นี่ผม heal เองนะ เรียกเขา heal เองได้ผมอย่างโกง ถ้าไม่เจอมอนที่มันตีชุดเดียวหายก็สู้ได้ยาวครับผม แต่ข้อเสียตัวนี้คือตีตัวอากาศไม่ได้ครับผม ตีได้ตัวพื้นนะ ข้อเสียใหญ่ของเจ้า Cameraman ตัวนี้เลย มาครับผมตัวต่อไปเป็น Titan ClockMan นั่นเองครับผม เป็นตัวที่น่าจะทำง่ายสุดแล้ว quest เขาครับผมของไททันทั้งสามตัวนะไททันพิเศษ แต่ใช้เวลาชีวิตเฉยๆนะผมเปลืองเวลาชีวิตนะตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมง เดี๋ยวมาแปลงร่างกันนะผมมาดูว่าเขาเปลี่ยนเปล่าแอนิเมชันตอนเปิดตัวนะ กดแปลงไปผมแสงสีทองนะ แต่ตรงกลางเราจะเป็นสีฟ้าเหมือน Titan Cameraman อยู่เลย มาแล้วผม Titan ClockMan เปิดตัวเหมือนเดิมนะ ไม่เปลี่ยนนะผม งอมาอย่างเท่ปุ่มอุ้ยเปิดแป๊บเดียวเองนะผม เปิดตัวโคตรเร็ว งอโมเดลก็ยังเหมือนเดิมนะผมไม่มีอะไรเปลี่ยนไปมากนะกดธรรมดาก็ต่อยนะผม เหมือนไททันต่อยเป็นคลื่นใหญ่ๆนะผม เขาก็เป็นไททันมาดู skill กันนะผม เริ่มจาก skill Q Q เหมือนจะเป็นท่าชาร์จประหลอดอันนี้นะผมด้านข้างเขานะ ท่า E ก่อนเลย ท่า E เหมือนในการยิงปืนสีแดงผมลำแสงสีแดงนะทำอะไรได้สะกดจิตมอนได้ละมั้งผม ส่วนท่า R เป็นการปล่อยกงจักรสังหารนะผมออกไปโจมตีศัตรูแบบ auto นะ ต้องมีมอนก่อนเดี๋ยวลอง summon อะไรออกมาสักตัว จี บี ศูนย์ นะ เนี่ยผมนี่ปล่อยกงจักรไปทำลายศัตรูนะ เข้าไปฟันฉุบใส่ตัวระเบิดผมตายหมดเลยตี auto แรงด้วยนะผม ประมาณนี้ผม skill R ปุ๊บฟีดมอนด้วยเอา skill T ออกมามา ตัวกระดูกก็ผม skeleton เดี๋ยวลองยิงปืนใส่นะผม ปืนสีแดง ยิงปุ๊บคุมศัตรูได้ใช่ไหมในปืนนี้จากที่ดู ใช่ไหม มัน freeze อยู่อ่ะ มันขยับได้ป่าวะหรือผมต้องปล่อย freeze ก่อนไอ้ท่า T กระทืบนะผม เนี่ยคุมแต่แล้วท่า Y หยุดเวลานะผม เหมือนมอนจะขยับเฉยนะเมื่อกี้ผมกด freeze ไปอยู่นะ เหมือนท่า T จะล่อมอนมาได้ น่าจะบาร์กับผม Y มีอะไรอีกไหมท่า F ถ้า F ทำอะไรอะเมื่อกี้ไม่รู้เหมือนกันนะผมท่า F เนี่ยท่า F เป็นปืนสีเขียวครับผมสะกดจิตใช่ไหมปืนนี้ ใช่ผมปืนสีเขียวนะสะกดจิตสีแดงทำอะไรได้น่าจะนาเบนอย่างเดียวหรอมั้ง นี่ไปโจมตีเรา Skibidi เท่าไรกันเองครับผมสะกดจิตไม่นานนะจากที่ดู นี่ผมหันมาตีเราอีกแล้ว กด Q เพื่อชาร์จพลังงานนะผม กด Q ปุ๊บชาร์จแป๊บเดียวเต็มนะผม หมดแล้ว skill ของเจ้า Titan ClockMan นะ มี skill ประมาณนี้ครับผม F G H ไม่มีแล้ว มีท่า heal ตัวเองด้วยครับผม น่าจะเป็นท่า G นะ มีอะไรอีกไหม หยุดเวลาดูโวหยุดนานอยู่นะครับผม แต่ถ้าเรากดอีกทีมันจะหายไปเลยนะ กด Y แล้วก็ปล่อยไปเลยนะครับผม นี่กด Y ยิง ท่านี้อะไรเป็นท่าฮิวครับผม ท่า G กระดกไหล่สองข้างแล้วก็ฮิว ประมาณนี้ครับผม skill ของเจ้า Titan ClockMan ตัวนี้นะ ไม่น่ามีอะไรเพิ่มแล้วเพราะกดอะไรก็ไม่ติดแล้วตอนนี้ หมดแล้วผม skill เขา โอเคครับผมคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะ มาทดลอง skin Legendary แล้วก็รีวิวเจ้าอัปเกรด Titan Clock ไอ Cameraman ได้ครบ แล้วก็มาทดสอบ skill ของเจ้า Titan ClockMan ด้วยเผื่อมีอะไรเพิ่มผม โอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่มาดูครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับผมสำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณเข้ามาดูครับผมไปแล้วผม bye Thanks for watching.